สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาแก้ไขนะครับเต๊นท์นะครับเต๊นท์พับได้นะครับที่มันหักนะครับ อันนี้คือว่ามันหักอยู่นะครับปกติมันจะห้อยกันอย่างนี้นะครับมันจะติดกันอย่างนี้นะครับ อันนี้มันหักไปแล้วนะครับด้านนี้เดี๋ยวเราจะได้ทำการเชื่อมใหม่นะครับ เหล็กมันบางมากนะครับเราจะใช้ เครื่องเชื่อมเชื่อมไม่ได้นะครับบางเกินนะครับเดี๋ยวเราก็จะหาวิธี ใช้เหล็กดามเอานะครับใช้เหล็กกล่องนะครับเอามาดามเอาไว้นะครับ แล้วก็ยิงลูกรีเวทนะครับใส่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กกล่องนะครับเหล็กกล่องที่เรามีอยู่นะครับมันก็จะ ไม่ยาวมากเท่าไหร่นะครับมันก็จะได้ประมาณ สั้นๆนะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าจะให้ดีต้องยาวๆนิดนึงนะครับเราก็จะได้ประมาณนี้ นะครับอันนี้นะครับเราก็ผ่านะครับ ใช้หินเจียนะครับผ่า อย่างนี้นะครับ ผ่าออกมามันก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็เอามาทุบให้มันแบนข้างหนึ่งนะครับเหลือไว้อีกข้างหนึ่งนะครับ ทุบให้แบนข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเราก็จะ คงสภาพไว้นะครับเพื่อเอาไว้เกาะ นะครับเอาไว้มันจะได้เกาะได้อย่างนี้นะครับ พอเกาะอย่างนี้แล้วอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวเราจะพับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ พับแล้วก็หุ้มไว้อย่างนี้นะครับ หุ้มไว้แค่ด้านเดียวนะครับอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวเราจะหาเหล็ก บางๆนะครับมาดามไว้อีกทีหนึ่งนะครับเราจะใช้วิธีนี้นะครับผม เพราะว่าถ้าเราไม่ซ่อมนะครับ ถ้าเราไม่ซ่อมนี่มันหักอยู่นะครับมันก็จะกางไม่ได้มันก็จะต้องทิ้งนะครับเสียดายของนะครับ อันนี้เราก็จะ ซ่อมให้ลูกค้านะครับลูกค้าก็ บอกว่าซ่อมให้หน่อยนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ซ่อมก็ใช้ไม่ได้นะครับผมก็เราก็จะซ่อมให้นะครับ
Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching.
นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะได้ทำการ ห่อไว้อย่างนี้นะครับ เอานี้นะครับห่อไว้นะครับ ห่อไว้แล้วก็เอาลูกรีเวทมายิงใส่นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกันนะครับ อันนี้คือว่ายังไม่หักนะครับแต่ว่าใกล้จะหักแล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับเราก็จะซ่อมไปทีเดียวเลยนะครับอันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะประกบตรงกลางเลยนะครับ ประกบไว้แล้วก็เดี๋ยวเจาะดูใหม่นะครับ ครับเพื่อนๆอันนี้เราเจาะรูเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้รีเวทนะครับย้ำเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้รีเวทย้ำเข้าไปนะครับ3รูนะครับ ย้ำด้านนี้ด้วยนะครับ นี่ครับเพื่อนอันนี้เราก็ได้ทำการ ดามเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ฝั่งนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแผ่นเหล็กนะครับ ด้านล่างก็เป็นแผ่นเหล็กด้านบนจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่น็อตแล้วก็ เดินนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เทปพันนะครับพันไว้นะครับเพราะว่า ป้องกันไม่ให้ ขอบตรงนี้นะครับมันไปขูดกับ ผ้าใบนะครับผ้าใบมันจะขาดนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเทป พันสายไฟพันไว้นะครับ นี่นะครับเพื่อนเราก็ได้ทำไว้2ด้านแล้วนะครับด้านล่างนะครับ แล้วก็ด้านบนด้านบนจะเป็นเหล็กนะครับด้านล่างจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ อันนี้ทำไว้2อันนะครับที่มันหักอันนึงแต่อีกอันนึงใกล้จะหักนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะ เอาเทปกาวพันเสร็จแล้วเราก็จะประกอบเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเราได้พันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ พันเอาไว้นะครับเพราะว่าป้องกัน ที่มันคมๆไปบาดกับผ้าใบนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่น็อตแล้วก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการ ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมากางให้เพื่อนๆดูด้วยกันนะครับผม
Can we be together all the way? I know you feel this movement right here.